สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีทำแป้งครองแครงทำอย่างไรให้ตัวครองแครงออกมาสวย พร้อมบอกวิธีเก็บรักษาให้ได้นาน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมทำในส่วนที่เป็นแป้งสีขาวกันก่อนค่ะ จากนั้นก็ให้ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เปิดไฟใช้เป็นไฟแรงได้เลย เพื่อให้น้ำเดือดขึ้นมาเร็วค่ะ ในช่วงที่รอให้น้ำเดือดได้ที่เราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นแป้งค่ะ ให้นำมาทำเป็นหลุมให้ตรงกลาง จะได้สะดวกง่ายต่อการผสม พอน้ำเริ่มเดือดขึ้นมาแบบนี้เราก็จะนำน้ำไปเทใส่แป้งกันเลยค่ะ พอเทน้ำร้อนลงไปเสร็จแล้วก็ให้เราเขี่ยแป้งประกบน้ำร้อนไว้ค่ะ ในขั้นตอนนี้ยังนวดไม่ได้เพราะว่าน้ำร้อนจัดค่ะ เสร็จแล้วก็พักแป้งไว้ให้อุ่นก่อนค่ะ พอแป้งเริ่มอุ่นก็ให้เรานวดเล็กน้อย จากนั้นก็นำลงไปนวดบนแผ่นซิลิโคนเลยค่ะ พอเทแป้งลงไปจนหมดแล้ว จากนั้นก็ให้เรานวดไปจนกว่าเนื้อแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าเกิดแป้งแฉะเกินไปก็สามารถเติมแป้งมันได้ค่ะ หรือถ้าแป้งแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำได้เช่นกันค่ะ แต่ต้องทยอยเติมนะ ถ้าไม่อย่างนั้นจะทำให้แป้งแฉะเกินไปค่ะ นวดมาได้สักพักแป้งก็เนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ลักษณะแป้งที่ใช้ได้ก็จะมีความยืดหยุ่นง่ายแบบนี้ ไม่ขาดง่ายนะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งในส่วนนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มทำแป้งส่วนที่เป็นสีของดอกอัญชันกันเลยค่ะ ในขั้นตอนพักแป้งก็ให้เรานำผ้าขาวบางชุบน้ำบิดให้หมาดมาคลุมไว้ด้วยค่ะ เพื่อกันไม่ให้ตัวแป้งแห้ง ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำในส่วนที่เป็นแป้งสีดอกอัญชันกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะ อัตราส่วนนี้เราจะแปะไว้ใต้คลิปสามารถกดดูตรงคำว่าเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เราตั้งหม้อยังไม่ต้องเปิดไฟ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่ดอกอัญชันที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วลงไปค่ะ จากนั้นก็ให้เปิดไฟได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเปิดใช้เป็นไฟแรง เพื่อให้น้ำดอกอัญชันออกมาสีเข้มค่ะ ในช่วงที่รอให้น้ำอัญชันเดือด เราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นแป้งกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะทำเป็นสามสี ก็จะมีสีม่วง สีฟ้าอ่อน แล้วก็สีฟ้าเข้มค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลาง จะได้สะดวกง่ายต่อการผสมค่ะ พอต้มมาได้สักพักน้ำดอกอัญชันก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่แป้งกันเลย จากนั้นเราก็จะตักน้ำดอกอัญชันมาเทผ่านกระชอนตาถี่แบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นการกรองดอกอัญชันออกค่ะ ส่วนในขั้นตอนการผสมแป้งเป็นสูตรที่ไม่ตายตัวค่ะ ให้เราทยอยเติมน้ำดอกอัญชันสลับกับการนวดแป้งค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้เราเขี่ยแป้งประกบน้ำร้อนไว้ก่อนค่ะ พอเขี่ยเสร็จเราก็จะนำน้ำส่วนที่สองค่ะ เป็นน้ำร้อนจัดนะ มาผสมกับแป้งค่ะ พอเราใส่น้ำเปล่าลงไปเสร็จแล้วจากนั้นก็ให้เราคนผสมให้แป้งเข้ากันดีเลยค่ะ ส่วนสีแรกเราจะทำเป็นสีฟ้าอ่อนก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าที่ร้อนจัด เป็นการผสมให้สีของอัญชันเจือจางค่ะ พอใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วรู้สึกว่าแป้งแฉะก็ให้เรานำแป้งมันค่ะ มาเทผสมได้เลย และในขั้นตอนสำคัญในการนวดแป้งมันเราจะต้องใช้เป็นน้ำร้อนที่ร้อนจัดผสมค่ะ ถ้าน้ำไม่ร้อนจัดอย่านำมาผสมแป้งเด็ดขาด เพราะจะทำให้ตัวแป้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งลงไปนวดบนแผ่นซิลิโคนกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้แป้งก็มีลักษณะที่แฉะ เราก็จะเทเป็นแป้งมันลงไปรองก่อนค่ะ จากนั้นก็ให้เรานวดไปจนกว่าแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ถ้าในขั้นตอนนี้แป้งยังมีความแฉะอยู่ ก็ให้เราใส่แป้งมันลงไปนวดผสมได้ค่ะ พอนวดมาได้สักพักแป้งก็เนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ลักษณะแป้งที่ใช้ได้ก็จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็ไม่ขาดง่ายค่ะ เนื้อแป้งที่ใช้ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งในส่วนนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มทำสีใหม่กันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนที่เป็นสีฟ้าเข้มกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราเทน้ำดอกอัญชัน ผ่านกระชอนตาถี่แบบนี้ด้วยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็อย่าเพิ่งใส่น้ำลงไปเยอะนะ เดี๋ยวจะทำให้แป้งแฉะเกินไปค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เกลี่ยแป้งประกบน้ำร้อนไว้ค่ะ พอแป้งเริ่มอุ่นเริ่มที่จะนวดได้เราก็จะนำมานวดในแผ่นซิลิโคนกันเลยค่ะ จากนั้นก็ให้นวดแป้งไปจนกว่าจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอนวดมาได้สักพักแป้งมีความแฉะเราก็จะนำแป้งมันมาโรยบางๆค่ะ แล้วก็นวดผสมไปจนกว่าจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน พอนวดแป้งเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วลักษณะแป้งที่ใช้ได้ก็จะมีความยืดหยุ่นง่ายแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มทำสีใหม่กันเลย สีต่อไปก็จะทำเป็นสีม่วงค่ะ จากนั้นก็ให้เขี่ยแป้งให้เป็นหลุมตรงกลาง เสร็จแล้วก็ให้นำถ้วยมาค่ะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ ส่วนน้ำมะนาวอย่าใส่เยอะเกินไปค่ะ เดี๋ยวขนมเราจะมีรสเปรี้ยว จากนั้นก็ตักเป็นน้ำดอกอัญชันค่ะ ใส่ลงไปผสมกับน้ำมะนาวเลย เสร็จแล้วก็จะได้สีม่วงแบบสวยงามค่ะ เราก็จะเทลงไปผสมกับแป้งกันเลย เสร็จแล้วก็ให้เราเขี่ยแป้งประกบน้ำร้อนไว้ก่อนค่ะ พอแป้งเริ่มอุ่นเริ่มที่จะนวดได้เราก็จะนำแป้งลงไปนวดบนแผ่นซิลิโคนกันเลยค่ะ พอนวดมาสักพักแป้งก็เนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ลักษณะแป้งที่ใช้ได้ก็จะมีความยืดหยุ่นแบบนี้เลยค่ะ พอนวดแป้งเสร็จครบทุกสีแล้วเราก็จะนำมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ สีที่เราใช้วันนี้ก็จะมีสีฟ้าเข้ม สีฟ้าอ่อน สีม่วง สีขาว เดี๋ยวเรามาเริ่มขึ้นรูปส่วนที่เป็นสีฟ้าอ่อนกันก่อนค่ะ อันดับแรกก็ให้เราโรยแป้งมันลงไปบางๆที่พิมพ์คองแคง จากนั้นก็ให้หยิบแป้งขึ้นมา ขนาดของชิ้นแป้งเล็กใหญ่ก็เอาตามต้องการเลยค่ะ หยิบแป้งขึ้นมาเสร็จก็ให้กดลงไปที่พิมพ์คองแคงได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ดูตามได้เลย พอกดเสร็จเราก็จะได้ลักษณะตัวคองแคงสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มขึ้นรูปในส่วนที่เป็นสีฟ้าเข้มกันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าแป้งเริ่มติดพิมพ์ก็สามารถใช้แป้งมันโรยบางๆค่ะ สีต่อไปก็จะเป็นสีม่วงค่ะ ลักษณะแป้งที่ใช้ได้ก็จะทำตัวคองแคงง่ายแบบนี้เลยค่ะ เคล็ดลับทำให้ตัวแป้งคองแคงมีความนุ่มหนึบก็จะมีดังนี้ค่ะ ก็คือการที่เรานวดแป้งจะต้องนวดให้มีลักษณะที่ยืดหยุ่นได้ประมาณนี้ค่ะ เวลายืดแป้งออกแป้งจะต้องไม่ขาดง่ายนะ ถ้าแป้งขาดง่ายก็แสดงว่าแป้งใช้ไม่ได้ค่ะ ดังนั้นควรจะนวดแป้งให้มีลักษณะยืดหยุ่นได้แบบนี้ก่อนค่ะ วิธีกดตัวคองแคงก็ให้ดูตามได้เลยค่ะ พอขึ้นรูปตัวคองแคงเสร็จลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แต่แม่ครีมแนะนำให้ปั้นเป็นตัวเล็กแบบนี้จะดีที่สุดค่ะ เวลาทานจะได้ทานง่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตัวคองแคงมาบรรจุใส่ถุงกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะบรรจุตัวคองแคงใส่ถุง เพื่อนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้มีสี่สีเราก็จะใช้สี่ถุงค่ะ หรือใครจะแพ็คใส่ถุงเดียวกันก็ได้นะ เอาตามความชอบเลยค่ะ พอแพ็คเสร็จเราก็จะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ ส่วนใครที่จะนำออกมาทำเร็วก็สามารถแช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ส่วนใครที่จะเก็บไว้นานๆนะ แนะนำให้แช่ไว้ในช่องฟิตค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำตัวแป้งคองแคง ส่วนวิธีทำให้แป้งคองแคงเป็นตัวสวย และวิธีทำให้ตัวแป้งคองแคงเก็บได้นาน เราก็ได้อธิบายไปหมดแล้วค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ